สวัสดีครับท่านผู้ชมกับเกม starseed asnia trigger เดี๋ยวนะครับผมก็วันนี้มีตัวละครใหม่เข้าเกมมาเหมือนเดิมนะครับผมนี่เลยนะครับผมกับตัวละคร Jacky เหมือนเดิมนะครับผมดู skin แอล อาร์ ก่อนเลยถ้าเกิดว่า skin สวยเปิด แอล อาร์ ถ้าเกิดว่าไม่สวยก็ไม่เปิดนะครับผมอ่ะมา Jacky สีแดงนะครับผมสีแดงต้นไม้นะครับขอเช็ค skin ก่อนเลยสักครู่หนึ่งนะฮะอ่าดูเหมือนแบบสาวแฮกเกอร์ไฮเทคไฮเทคก็ ไม่แย่ปะอืม อุ๊ยโอ้โห แอล อาร์ ห้ามันดีว่ะ อ่าเอ้ยเอาจริงๆก็ดูดีนะเว้ยท่านผู้ชมแต่ แอล อาร์ ห้าแม่งดูสุดจัดมากเลยเว้ยเออชอบอ่ะชอบความขาวม่วงดำผสมกันนะครับผม อืม ยังไงดีคลิปนี้ แอล อาร์ ไหมหรือยังไง อ่ะมา แอล อาร์ ก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้แย่สักทีเดียวเนาะก็ตู้ถาวรก่อนเลยนะครับผมสิบ multi ด้วยกันก็ดูกันสิว่าในคลิปนี้จะมีแสงมืดโผล่มาให้ผมหรือเปล่านะครับผม มา starseed นานทีผมขอได้ไหมแสงมืดนะครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วก็ไม่มีเลยนะฮะ แต่แบบนานๆทีมันมาทีแล้วไม่แสงมืดนะฮะ แบบโอ้โห ถ้าตู้ถาวรกูเกลือกูก็คงไม่แปลกใจเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เฮ้ยเอ้าหรือว่าจะเกลือซะแล้วนะฮะอ่ะสองตัวมาลุ้นกัน สีเขียวนะครับผม ริมบริดอ่ะมาใครเอ่ย
遊びは終わりです。
โอเคเยี่ยมเซีย
私が最強であることを証明してあげましょう。
อยากจะปั้นเซียขึ้น แอล อาร์ อยู่นะครับผมตอนนี้ก็กำลังเก็บสะสมอยู่ สีเขียวเซียอีกเปล่าอีกตัวหนึ่งเฮ้ยใช่หรือเปล่าถ้าได้เสียอีกตัวหนึ่งนี่คือผมน่าจะปั้น แอล อาร์ ได้เลยนะเนี่ยท่านผู้ชมเพราะว่าผมขาดอีกไม่กี่ตัวป่ะ
遊びは終わりです。
Very good
私が最 強であることを。
Very good double เสียโอ้โห ถ้ามันออกอย่างนี้ให้ตู้ rate up ตั้งแต่เปิดเกมครั้งแรกมันจะดีมากเลยนะเว้ย แต่เผอิญมันไม่เป็นอย่างนั้นไง <laughs> ใช่เผอิญมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผม อืม โอ้โห จะบอกว่าดวงดีก็ไม่ได้ป่ะเพราะว่าอืมมันก็การันตีอะแหละ อือฮึ สีแดงนะครับผม สีแดงต้นไม้สีแดงต้นไม้ใครวะเอ่อ อืม
隊長ペンギン
อ๋อโอเคก็ไม่ได้แย่นะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ปั้น แอล อาร์ นะตัวนี้นะครับผมกับอาเดลี ก็ยังขาดอีกเยอะอาเดลีนะครับผมแบบเปิดไม่ค่อยได้บ่อยเท่าไหร่นะตัวนี้ แต่แบบโอ้โห เนี่ยมันจะล่อผมการันตีอีกแล้วนะการันตีการันตีตลอดเลยนะเว้ย back to back กูหายไปแล้วอะคือแบบ multi ต่อ multi ได้ทองรัวๆมันไม่มีอีกต่อไปแล้วนะเว้ยท่านผู้ชมตอนตอนนี้คือ ไม่มีโอ้โห สีเขียวนะครับผม มงกุฎก็มีน้องโคเมด มีน้องโคเมดมีใครอีกวะ อ่า
もうちょっと
อ๋อ
人手を増やさなきゃ。
ตัวนี้ อ่าก็ ก็ยังไม่ได้เอาอาร์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วผมกับเอลิซ่านะ
やあ。
หมดยังเอ่ยตัวถาวร อ่ะบอลสุดท้ายป่ะนี้ โอเคข้ามเลยนะครับผม โอเคจากผลประกอบการตู้ถาวรที่ผมเปิดมาเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าเกลือมากนะฮะเอ้ยแป๊บนึงนะ อันนี้ผม เออเฉยๆอ่ะเดี๋ยวค่อยแลกทีหลังก็ได้เนาะ โอเคงั้นเรากลับไปตู้ Jacky เลยนะครับผมก็เปิดการเอา แอล อาร์ คลิปนี้ขออย่างเดียวอย่าหลุด rate เกินสี่ตัวผม happy แค่นั้นพอเลยเกินสี่ตัวขึ้นไปนี่คือกูรับไม่ได้นะครับผมก็มาลุยกันเลยดีกว่านะผมกับตู้ Jacky นะครับดูซิว่าเราจะหลุด rate กันอีกกี่ตัวในคลิปนี้นะครับผม ขออย่างเดียวคือห้ามเกินสี่เกินสี่นี่คือกูเจ็บนะครับกูเจ็บจริงๆเพราะว่าเพจเกมนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะเว้ยโอ้โหแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไอ้ไม่ใช่อ่ะ แม่งเอ๋ยยังขึ้นสัญลักษณ์มากูก็รู้แล้วเลยว่าไม่ไม่ใช่
この発明品の最高出力を見せてあげる。
นะครับ โอ้โหแล้วตัว ตัวแบบไม่ได้ใช้ ไอโน่ไม่ได้ใช้ครับ โอ้โห ตัวแรกมาเล่นกูซะแล้ว ตัวแรกมาเล่นกูแล้วนะครับแม่งเอ้ย เฮ้ย starseed มึงจะทำอย่างนี้กับกูทุกคลิปไม่ได้เพื่อน จริง มึงจะทำอย่างนี้กับกูทุกคลิปกับเกมนี้ไม่ได้นะเพื่อน ขอร้องล่ะจริงๆนะ โอ้โห
楽に送ってやるよ。
เนาะดูเท่นะครับผม
ジャッキー。
crossbow กับระเบิดเท่จัด อ่ะไปกันต่อนะครับผมอีกเจ็ดตัวหลุดไปแล้วหนึ่ง กูถามจริงแม่งเอ้ยนี่คือกูจะหลุด rate ทุกคลิปกับการเปิดเกม starseed ไม่ได้นะเว้ยเพื่อน หลุด rate หลายคลิปแล้วนะเกมเนี่ย Jacky สองตัวติดผม happy บอกเลยนะตรงนี้นะครับสองตัวติด happy มาก โอ้โหแล้วมันเชี่ยเลยหลุด rate อีกแล้วเหรอโอ้โหแม่งดูดิ
この発明品の最高出力を見せてあげる。
เฮ้ โอ้โหแล้วแล้ว แล้วแบบแบบเดิมด้วยไอโน่เหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ก็ไอโน่แล้วก็
今
Jacky แล้วก็ไอโน่ Jacky อีกรอบหนึ่งกูถามจริงโอกาสเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนี่มันมีกี่เปอร์เซ็นต์ฟะเนี่ยแม่งเอ้ย what
楽に送ってやるよ。
ก็ตอนนี้นะครับผมผลประกอบการของเรา หลุดไปแล้วสองที หลุดเรียบร้อยแล้วสองตัวนะครับแม่งอะไรวะฮัลโหล หลุดเลทแล้วสองตัวนะครับ ให้ตายเหอะ เหนื่อยใจวะจากใจจริงแล้วตอนนี้เหนื่อยใจมาก มา สีแดง โอ้ย กูถามจริงเพื่อนพี่น้องครับ
この拳を防ぐことなどできません。
พี่น้อง หลุดสามตัวติด มาเลเซียโอ้โห อะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ย จะมีสักคลิปไหมครับ starseed กูถามจริงจะมีสักคลิปไหมที่กูไม่หลุด rate เนี่ย อ่ะ โอ้ยตัวที่สามนะครับผม โอ้ยมันจะเป็นกับเกมนี้ด้วยวะคือเกมอื่นกูก็เกิดอะไรกูว่าจะได้แต่เกมนี้มันจะเกิดทุกคลิปไม่ได้นะเพื่อนจริงๆนะคือเกมเนี่ยไม่เกลือให้ผมทุกคลิปเลยจริงๆนี่สามตัว
楽に送ってやるよ。
สามตัวแล้วนะครับเสียไปกี่เพจแล้วเนี่ย ประมาณ สองหมื่นมั้งถ้าน่าจะสองหมื่นแล้วนะครับผม <laughs> สามตัวสองหมื่นเพชรเชี่ย อ่ะ Jacky โอ้ ไม่เลยอ่า ตัวที่สี่นะครับตอนนี้ ตอนนี้ตัวที่สี่แล้วเพื่อน
手直しして差し上げる。
ตัวที่สี่แล้วนะ เออ ลีเดียนะครับผมแม่งเอ้ย
リリアン。
หลุด rate อะไรขนาดนั้นนะเพื่อนจริงนะหลุด rate เยอะไปแล้ว โอ้โห เซ็งว่ะ ตอนนี้ผมเซ็งมากเลยเว้ยท่านผู้ชม สี่ตัวเข้าให้แล้วอ่ะ เออ เกมนี้คือถ้ามึงไม่หลุด rate นี่คือมึงจะไม่ได้เลยใช่ไหมกูถามจริง ถ้าคือมึงจะแบบไม่เปิดแล้วแบบไม่หลุด
楽に送ってやるよ。
rate นี่คือ มึงจะไม่ได้เลยเนาะ อ่ะ Jacky ตัวที่สี่ของเรานะครับ แล้วแบบ มันเสียเพชรเยอะเพื่อน <laughs> มันเสียเพชรเยอะโว้ยอ้าวโอเค ตัวเต็มเฉยตัวเต็มก็ ก็มากันก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะ Jacky เรามีสี่ตัวแล้วตอนนี้ขาดอีกสี่นะครับให้ตายเหอะ เซ็งว่ะ ตอนนี้กูเซ็งจริงนะท่านผู้ชมเซ็งมากเลยแม่งเลย อ่ะ อีกสี่ตัว ขออีกครึ่งหนึ่งอ่ะอย่าหลุด rate ผม happy เลยถ้ามันไม่หลุดเลยนะหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ พูดไม่ทันขาดคำกูพูดไม่ทันขาดคำมึงหลุดเลยให้กูแล้วโอ้ยตายเถอะ เกม
分析結果即決採
แกล้งกูแล้วนะครับตอนนี้เกมมันแกล้งกูยับเลย
執行します。
แบบกลั่นแกล้งกูซะเหลือเกินเบลเล่นะครับผม
痛い。
โอ้โห แม้แต่ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าแม่งก็ยังออกยากนะฮะ ให้ได้อย่างนี้สิ ตอนเนี้ยหลุดห้าตัวติดแล้วนะครับ starseed มีความสุขมากไม่ได้ที่แม่งหลุดเดี๋ยวให้กูยับยับเลยเนี่ย โอ้โห เกมอื่นมันไม่เป็นไม่มีแค่เกมนี้เกมเดียวอ่ะที่แม่งหลุดเลยให้กูยับขนาดนี้นะครับผม
楽に送ってやるよ。
เป็นแค่เก็บเกมนี้เกมเดียวเลยที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ
じゃ。
เกมอื่นไม่ไม่เป็นหรอก โอ้โหเอ้ย อ้า เพชรมันก็หายากอะเพื่อน ก็เข้าใจกูหน่อยนะ กูขอร้องละให้กูประหยัดหน่อย ประหยัดให้กูหน่อยได้โปรด ตัวที่หก Jacky นะครับ เฮ้ย What อ้าว ถึงแม้จะหลุด rate แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าได้แสงมืด
処刑が審判のもと、勝利の黎明をもたらさん。
อันนี้พีคจริง
会えて嬉しい。
สวัสดีครับผม
アーキテ
เลย่านะครับผม โอ้โห ได้มาเฉย ก็ขอบคุณมากนะครับ ไม่ได้เห็นธาตุมืดเกมนี้มานานแล้วนะครับผม แบบนานทีเปิดได้ทีเนาะ ก็โอเค happy เฮ้ย มาเฉย เอาว่า Jacky เรามีห้าตัวแล้วตอนนี้ ห้าตัวใช่ห้าตัว อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เช็คเพื่อความชัวร์อีกทีนึงว่ากูมีห้าตัวจริงไหมนะฮะ
アーキテクトさん。
Jacky แวร์วะ เอ๊ะ อยู่นี่นะหนึ่งตัว
お、
สองตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
お前。
อีกตัวหนึ่ง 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 อ่า แวร์วะ อ่า นี่นะครับผม โอเค ห้าตัวอีกสามตัว
お。
โอ้โห คลิปนี้กูเสียเพชรเยอะมากเลยอ่ะ เสียเพชรเยอะมากจริงท่านผู้ชม อีกสามตัว แต่ happy อยู่นะ ในความเกลือ มันก็ยังมีของดีอยู่ อย่างแสงมืดอ่ะ โอเค รับได้ อย่างน้อยมันก็มีอะไรให้ผมนะ แต่ถามว่าเกลือไหม เกลือครับ เกลือมากเลยครับตอนนี้ เกลือจนกูน้ำตากูจะไหลแล้วครับตอนนี้เนี่ย อ่ะ อันนี้ Jacky นะผม เพราะว่าเมื่อกี้หลุด rate ตัวของเลียมาทัดมืดนะครับ ก็ตัวที่หกนะครับผมตอนนี้ อีกสองตัว อีกสองตัวเว้ย อีกสองตัว
楽に送ってやるよ。
ให้ตายเถอะ แม่งเอ้ย มาอีกแล้ว หลุด rate หกทีติดแล้วนะครับตอนนี้ หลุด rate หกทีติดแล้ว มากสุดของผมคือเจ็ดทีติด นี่หกแล้วนะ มันจะไปถึงจุด peak ที่ผมจะเกลือแบบสุดๆแล้วนะเว้ยท่านผู้ชม มันจะใกล้ถึงจุด peak แล้ว จริงๆ มากที่สุดผมที่ผมเคยหลุด rate มาเนี่ยเจ็ดรอบ ครั้งนี้หกรอบแล้วนะครับ โอ้ ย รอบที่เจ็ดแล้วมันมาไงรอบที่เจ็ดอะฮัลโหล
発明品の最高出力を見せてあげる。
ไอโน่โอ้โห แล้วเป็นตัวเดิมด้วยนะ มีแต่ตัวนี้หรือยังไงสีแดงเนี่ยกูถามจริง มาแล้วครับท่านผู้ชมหลุด rate ครั้งที่เจ็ดที่ผมไม่ได้มีมันเนิ่นนานและเพชรกูหายไปครึ่งแสนแล้วนะตอนนี้เนี่ย เพชรผมหายไปครึ่งแสนแล้วเว้ยท่านผู้ชม ตอนนี้กูหายไปครึ่งแสนแล้วเพื่อน โอ้ หลุด rate เจ็ดทีติด นะครับจะมีสถิติใหม่หรือเปล่านั่นคือแปดทีติดกูเปิดแบบไม่หลุด rate เลยแม่งไม่มี
楽に送ってやるよ。
โอ้ย ครั้งนี้แม่งเจ็ดทีติด
ジャッキ。
มันประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยแล้วตอนเนี้ย ถ้ามันมีตัวที่แปดโผล่มาแล้วมันหลุด rate นะคือ new record เลย บอกเลยว่ามันคือ new record ของการหลุด rate เกมนี้ของผมนะครับผม นี่คือเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมหลุด rate มากที่สุดกับเกมนี้นะเว้ยเจ็ดทีติด อย่าให้มีครั้งที่แปดนะกูขอร้องล่ะจริงๆ โอ้ ว้า
見てください。
กูถามจริ
料理が生み出す究極の芸術は。
ง โอ้
科学と芸術を愛する料理人。
ย เชี่ย หลุดเลทแปดที่ติดไอเชดเค โอ้โห กูเหลือจะเชื่อ ไม่กอด โอ้โหแม่งเอ๋ย เรียบร้อยนะครับ สถิติใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วนะคลิปนี้นะครับผม กูหลุดเลทแปดทีติดในการไม่ได้อา
楽に送ってやるよ。
ครับผมสถิติใหม่นะฮะ ตายเหอะไอ้เหี้ยคลิปนี้แม่งโคตรแย่เลย
ジャッキー。
นี่มันคลิปที่แย่มากอ่ะแย่ชิบหาย หลุดเลททุกรอบกูเหลือเชื่อ โอ้โห หมดคำจะพูดเลยไม่ไหวว่ะ มันก็เกินไปนะบางที แม่งหลุดเลทแปดทีติดมึงจะบ้าหรือเปล่า ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นจริง เชียดแค่
ああ、見たか。
ตัวหน้าตู้มันก็ rate up นะเพื่อนใช่ไม่ใช่หรอกตัวหน้าตู้มันก็ rate up อะ rate up แล้วมันให้กูได้แค่เนี้ยมึงคิดดู
ああ、見たか。
rate up ให้กูได้แค่เนี้ยแล้วแม่งหลุดกูยับเลยอะ โอกาสออกหน้าตู้กี่เปอร์เซ็นต์แป๊บหนึ่งนะ อ่า ผมดูเช็ค rate แป๊บ มันเยอะเนี่ย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย มันเยอะนะเว้ย กูถามจริง แม่ง กูยังหลุดเหยียดยับอ่ะและตัวอื่นๆที่มันขึ้นว่า สองจุดสองแปด นี่คือมันคือค้าลงกับตัวอื่นหมดเลยนะครับผมซึ่งโอกาสหน้าตู้มันได้เยอะกว่าไงแล้วสุดท้ายเป็นยังไงอ่ะกูหลุดเหยียดยับเลยกูยับเลย ยับแบบยับเลย เฮีย คือแบบโอกาสได้มันก็มีเยอะนะเว้ยแต่กูยังจะหลุดเลทอ่ะคิดดู คิดดูดิท่านผู้ชมว่าผมดวงเกลือแค่ไหนอ่ะ แม่ง แย่ กู so sad อะตอนเนี้ย กูก็เซ็งอะ โอ้โห ให้ตายเหอะ ทำไมเหตุการณ์นี้มันต้องเกิดขึ้นกับผมวะเนี่ยกับเกมเกมนี้ด้วยนะเป็นแค่เกมนี้เกมเดียวด้วยซ้ำอะ เกมอื่นไม่เป็นนะเว้ยกับเกมนี้คือเป็นแค่มึง เป็นแค่มึงเลย กูงงมาก ไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมเกิดแต่กับมึงวะเกมเกมเนี้ยกูถามจริงนะ <sighs>
よし。
ไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะ เฮ้ย
ああ。
หลุดเลทไปแปดทีนะครับ
み。
น้ำตากูจะไหล กูถามจริงเถอะ
ああ。
ไปทำไมทำไมทำไมเป็นอย่างนี้ไม่เข้าใจดวงกูเป็นอะไรวะเนี่ย
み。
ทีนี้ผมก็ได้รับสถิติใหม่เป็นคนที่เกลือที่สุดในเกมนี้แล้วนะไม่เกลือมากนะฮะ น้ำตากูจะไหลกูเกลือชิบหายเลย
あな
ลีเดีย เอ็ม อาร์ หนึ่ง ทำไมผมปั้นไม่ได้วะเมื่อเมื่อกี้ผมก็เปิดได้นะเอ่อ ออขาดอยู่โอเคไม่แปลกใจเท่าไหร่ โอเคนะผมไปรับของรางวัลกัน ไม่เลย so sad อะเสียไปครึ่งแสนจริงนะครับผมครั้งนี้เสียเพชรเสียเพชรครึ่งแสนไอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อ แม่งเลย ปั้นอาตัวหนึ่งนี่คือปั้นยากมากเลยนะท่านผู้ชมจากใจผมเลยนะปั้นยากมากนะฮะ ไม่ตายเหอะ ทำไมเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะไม่เข้าใจ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เกมเกมนี้ผมไปทำอะไรให้เขาโกรธวะเนี่ยแม่ง ผมไปทำอะไรให้พวกคุณ ผมไม่เข้าใจ ทำไมผมต้องเกลือด้วยวะ กูไม่เข้าใจเลยจริงๆ
期間。
นะกดแม็กนะครับผมอัพไปเลย ให้ตายเหอะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมแลก skin ชึบใส่เลยนะครับผม แม่งเลยเพื่อ skin แล้ววะไม่เป็นไรยอมลงทุนเพื่อ skin นะครับท่องไว้ในใจเพื่อ skin เราทำได้นะฮะ เพื่อ skin เรายอมทุกอย่างอ่ะก็ หน้าล็อบบี้ก็ไม่ได้แย่อะไรหรอกกับ plugin art นะครับผมก็ starseed คลิปหน้ากูขอร้องนะ เมตตากูหน่อย กูขอร้องหน่อยจริงๆกูว่านะครับคือกูเกลือเกมนี้มาเยอะแล้วเพื่อนและครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่กูเกลือที่สุดด้วยนะ starseed ครั้งหน้ากูขอร้องละคืออย่าให้มีอีกครั้งเลยได้โปรดละกูเกลือมาเยอะแล้วนะครับผมโอเคนะครับทุกผู้ชมแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปนะครับผมไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ